สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการทำนะครับมะม่วงออกนอกฤดูสำหรับมะม่วงออกนอกฤดูต้นนี้นะครับ จะเป็นมะม่วงสายพันธุ์โชคอนันต์นะครับสำหรับมะม่วงสายพันธุ์โชคอนันต์นะครับ ก็จะเป็นมะม่วงทวายนะครับ จะสามารถที่จะออก นอกฤดูกาลได้นะครับแต่จะไม่ออกทุกต้นนะครับ เคล็ดลับของเขานะครับอยู่ที่ตรง ถ้าเกิดว่าเราไว้ผลผลิตจนเต็มต้นเลยนะครับไม่เหลือกิ่งที่ว่าเราแต่งสาวหรือเหลือกิ่งที่เอาลูกเล็กออกตั้งแต่แรกนะครับเขาจะไม่ออกถึงออกก็จะมีความแคะแกนแล้วก็มีการผลักลูกนะครับสำหรับการผลักลูกก็จะ เริ่มตั้งแต่ที่เขาออกเกสรนะครับพอเขาออกเกสรเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่ม ผลักลูกเล็กๆออกนะครับเป็นการผลักภาระของต้นนะครับเนื่องจากเขาผสมอาหารไม่ได้ เขาจึงมีการเลี้ยงต้นไว้ เพื่อให้ต้นเขาไม่โทรมนะครับก็จะผลักลูกออกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เรา เราบำรุงดูแลรักษาแล้วก็มีการไว้กิ่งนะครับสำหรับกิ่งที่ผมไว้ก็จะเป็นกิ่งพวกที่แต่งสาวไว้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่งสาวไว้ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับผมเอาไว้กินตามฤดูกาล ในส่วนนี้ผมจะเอาไว้กินตามฤดูกาล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะเอาลองทำดูออกนอกฤดูกาล แค่นี้ง่ายๆเขาก็จะออกเองนะครับแต่ต้องเป็นสายพันธุ์ที่ทวายหรือมะม่วง ที่ออกนอกฤดูนะครับมะม่วงสามฤดูโดยประมาณนะครับ แต่สำหรับมะม่วงต้นนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์ลักษณะของมะม่วงโชคอนันต์จะคล้ายๆกับมะม่วงแก้วนะครับรูปทรงเขาจะคล้ายๆกับมะม่วงแก้ว แต่จะมีความอร่อยนะครับ ข้อข้อเสียของเขาก็คือบางคนว่าเขาจะมีเสี้ยนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูแลรักษาที่ไม่ดีนะครับหรือปุ๋ยไม่พอจะเกิดการบิดเบี้ยวนะครับตัวนี้คือผมปล่อย ออกตามธรรมชาติเลยนะครับ หลังจากที่ออกมาเสร็จปุ๊บก็ผมก็เริ่มมาแต่งไม่ให้ออกมากเกินไปอย่างพวกเนี้ย ที่ออกมาคู่ๆกันเนี่ยบางอันผมก็เอาออก บางอันก็ไม่ได้เอาออกเนี่ยอย่าง พวงเนี่ยเป็นสามลูกเป็นสามลูกปกติอันนี้ก็คือหลงตาปกตินี่ก็คือผมจะออกให้เหลือแค่ลูกเดียว แต่ตัวที่ออกที่เหลือลูกเดียวนะครับรูปทรงบางอันก็จะเป็น เป็นแบบค่อนข้างที่จะ ไม่สวยงาม ถ้ากินของตัวเราเองก็คือรับประทานในบ้านก็คือไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปขายก็จะมีปัญหาหน่อย แล้วเทียบมะม่วงโชคอนันต์นะครับทำออกนอกฤดูกาลกับสายพันธุ์อื่นๆที่ทำออกนอกฤดูกาลนะครับถ้าไปเทียบระหว่างความหวานความอร่อยนะครับโชคอนันต์จะอร่อยกว่าครับสำหรับสายพันธุ์อื่นๆที่ลองรับประทานแต่จะอร่อยเท่ากับตามฤดูกาลไหมตัวนี้ไม่เท่านะครับเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดูขนาดตอนนี้เริ่มแมงวันทองเริ่มกินนะครับ ลองให้เพื่อนๆดูสีสันอะไรของของเขาต่างๆนะครับแล้วก็มาเทียบ ก่อนที่ผมจะทำคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้เริ่มลองมาชิมสำหรับที่เป็นมะม่วงหามนะครับ มะม่วงที่หามหรือม่วงก้นซอดนะครับ ลองดูว่าชิมดูแล้วว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะทำคลิป นี่ตัวนี้ นี่นะครับ ความหอมจะมีอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าตามฤดูกาลนะครับ อย่างประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศที่ เขาปลูกพืชตามฤดูกาล ในกลุ่มเนี้ยจะได้ทั้งรสชาติกลิ่นหอมน้ำมันหอมระเหยต่างๆ ของสายพันธุ์ต้นไม้แต่ละอย่างนะครับ ลองชิมให้ดูแล้วนะครับ สำหรับสายพันธุ์โชคอนันต์ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำออกนอกฤดู ลองชิมที่สุกคาต้นแล้วนะครับ ก็คือ ลักษณะของเขาก็จะมีความหวานความหอม ถือว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะครับ แต่ถ้าจะเทียบกับตามฤดูกาล ถ้าตามฤดูกาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมให้ตัวนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะด้อยกว่าหน่อย เนื่องจากในฤดูกาลนี้นะครับ อีกอย่างนึง ในฤดูกาลที่ อย่าง ยี่สิบสอง วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ย ใกล้ๆจะกันยาแล้ว มันก็มีฤดูกาลที่ค่อนข้างที่จะมีฝนนะครับ สำหรับตัวที่มีฝนนะครับ ข้อดีก็คือเราไม่ต้องรดน้ำ แต่ข้อเสียก็คือว่าพืชบางตัวนะครับ เวลาดูดซึมน้ำเข้าไปมากๆ ส่งหาลูก มักจะทำให้ลูกมีความหวาน drop ลงที่น้อยลง แล้วก็การที่เราเก็บแล้วก็ กินเลย บางคนเรียกว่าการเก็บเพื่อให้ลืมต้น คือการเก็บผลไม้ต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เขาเปลี่ยนจาก ตัวแป้งนะครับ ยังเป็นแป้งอยู่ แล้วเก็บทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมากินใหม่จะหวานขึ้น เพราะว่าจากแป้งนะครับ ที่เขาที่เขานำมาเลี้ยงลูกนะครับ ลำต้นส่งมาเลี้ยงลูก จะเริ่มกลายเป็นน้ำตาล ก็จะทำให้หวานขึ้น ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่ อยากมาแชร์ครับเพื่อนๆนะครับ แต่สำหรับสายพันธุ์นี้ ถ้าเพื่อนๆที่จะมองหามาปลูกไว้กินตามฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นกินเปรี้ยว กินหาม หรือกินสุก โอเคนะครับ แล้วก็เป็นการดูแลรักษาที่ง่าย ต้นนี้นอกจากแต่งกิ่งแล้วไว้ลูก ผมที่กล่าวขั้นต้น ผมก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็มีหลายๆพวงครับ นี่ก็มีพวกนี้ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเก็บนะครับ ไปบ่มไว้ละ เริ่มเก็บไปบ่มไว้แล้วนะครับ ในตอนนี้ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ที่ เป็นตัวบ้านผมด้านข้าง ผมก็จะปลูกพวกมะพร้าวนะครับ ปลูกเป็นพวกมะพร้าวพวกอะไรทิ้งไว้ นี่เป็นมะพร้าวเป็นอะไรจังไป แล้วก็เป็นต้นมะขามนะครับ เพื่อนๆ แต่ว่าทางนะครับทางสองฟากทางนี่ผมก็จะทิ้งไว้ค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็นำพวกต้นเงาะต้นทุเรียนต้นไม้ต่างๆมาที่เป็นไม้ทรงพุ่มใหญ่มาปลูกไว้ริมๆนะครับให้เขายื่นเข้ามาหากันนะครับเพื่อให้รถยนต์รถอะไรสามารถขี่ผ่านเข้าไปได้นะครับ สำหรับผมไหว LAB 13นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆที่ชอบปลูกต้นไม้หรือกำลังหาสายพันธุ์ไม้มาปลูกไว้ในบ้านเรือนหรือในที่แปลงนานะครับในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ